ไปดูอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับกรณีหลังจากโซเชียลมีเดียมีการเผยแพร่ภาพรถเมล์สาย 8 เบียดกับรถเก๋งกันอย่างแพร่หลาย หลังจากผู้ใช้ Twitter คนหนึ่งนะครับชื่อแอดจิรศักดิ์ทวิตภาพดังกล่าวโดยระบุว่านี่ดูภาพเต็มๆหน่อยนะฮะ คนขับรถเมล์คันนี้ ขับเร็วมากขับเบียดกับรถเก๋งตรงแยกรถเก๋งไปได้สุดท้ายมันตามไปเบียดคืน แล้วก็เขียนอย่างที่บอกเนี่ยนะฮะลอยเลยต่อหน้าต่อตาสงสารป้าคนขับ ก็แปลว่ารถเก๋งเนี่ยมีคุณป้าคนหนึ่งเป็นคนขับ ตามคำบอกเล่าที่มีการแชร์ข้อมูลก็คือขับเบียดกันตรงทางแยก สุดท้ายรถเก๋งไปได้รถเมล์สาย8คันนี้ยังตามไปเบียดคืน สอยลอยกันต่อหน้าต่อตา ล่าสุดนะครับปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการคมนาคมชัชชาติสิทธิพันธ์
สั่งการให้เจ้าของบริษัทสัมปทานรถร่วมบริการขสมก.คันที่ปรากฏอยู่ในภาพ สั่งพักการเดินรถคันนี้เป็นเวลา 5 วันนะคะ แล้วก็ห้ามไม่ให้พนักงานขับรถคันนี้ปฏิบัติงานเป็นเวลา 5 วันเช่นเดียวกัน ก็เริ่มมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ 6 มีนาคมยาวไปจนถึง 10 มีนาคมนะคะ แล้วก็ให้ส่งตัวพนักงานขับรถสาย 8 คันที่เกิดเหตุคันนี้มาชี้แจงข้อเท็จจริงด้วยในวันนี้ค่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมฮะ โอ้โหถ้าเป็นอย่างที่มีการโพสต์ข้อความนอกจากภาพก็คือไม่ใช่อุบัติเหตุนะฮะ ถ้าคนโพสต์อย่างนี้แปลว่าตั้งใจจะเข้าไปสอยคุณป้าเลยที่ขับรถอยู่เนี่ย คืออุบัติเหตุนี่จะเป็นแบบหนึ่ง แต่ถ้าเป็นตามคำบอกเล่าจริงเดี๋ยวต้องรอเรียกตัวคนขับมาชี้แจง ไปเบียดสอยรถชาวบ้านอย่างนี้เนี่ยโอ้ยเรื่องใหญ่ครับ
ค่ะ ใช่
นะฮะ